จะทำการซ่อมโทรทัศน์เครื่องนี้เปิดไม่ติดไฟไม่เข้า นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรไหมนะครับนะ SAMSUNG จะเสียบปลั๊กลองก็ลองไม่ได้ โอ้แบบนี้ต้องต่อใหม่ก่อนนะ ถ้าอาการไฟไม่เข้านะครับลูกค้าก็จะตัดสายแบบนี้ เพราะว่าไฟไม่เข้าลูกค้าจะเข้าใจว่ามันเป็นที่ปลั๊กขาด ลูกค้าก็จะตัดปลั๊กทำแบบนี้ละลองดูนะครับ เห็นบ่อยๆเลยนะครับแบบนี้ แต่บางเครื่องมันก็จริงนะครับตัดแล้วมันใช้ได้แบบนั้นนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับคิดว่าสายขาดก็ดำเนินการ ตัดแล้วหาปลั๊กมาใส่แบบนี้นะ นี่เห็นอยู่เรื่อยๆนะแบบนี้นะครับ ลองเครื่องนะครับเสียบผ่านหลอดโหลดด้วยนะเนี่ย เสียบโอ้ สวิตช์เปิดไว้แล้วหลอดโหลดก็ติดแบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยมันจะหลีลง โอ้หลีแหละ หลีลงแล้ว เงียบเลยไม่มีไฟนะครับ เราไปดูกันว่าอะไรมันพัง ภาคจ่ายไฟพังหรือว่า ทรานซิสเตอร์ฮอมันพัง ไฟแบกพังพวกนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะแต่ว่า ถ้าหลอดโหลดติดนะครับแสดงว่าสวิตช์ดีฟิวส์ดี ขดลวดล้างแม่เหล็กตัวนี้ดีนะครับในทีวีจอแก้วไปดูกันครับ เครื่องออกมานะครับเครื่องไม่ค่อยมีฝุ่นนะ ทีนี้ไอ้ที่เราจะต้องไปดูนี่ก็จะมาดูอยู่ไหนล่ะ นี่ทรานซิสเตอร์ฮอล ทรานซิสเตอร์ฮอลนะครับนะ มันต้องดูตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขาเสียนะเขาช็อตนะครับมันก็จะดึงภาคจ่ายไฟลงก็เป็นไฟไม่เข้าได้ด้วยนะเนี่ย สำคัญเลยเนี่ยทรานซิสเตอร์ฮอลเนี่ย ขออย่าให้ไฟแบกมันเสียนะถ้าไฟแบกเสียนี่มันก็จะไม่ไหวนะ ครับตัวนี้เป็นเบอร์นี้นะ2206 TT 2206นะครับเดี๋ยววัดดูทรานซิสเตอร์ฮอตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะต้องวัดดูคร่าวๆก่อนนะเพื่อนๆวัดดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆก่อนนะครับนะ เตอร์มา ตั้งมิเตอร์คูณ1ก็ได้นะครับหรือจะคูณ10ก็ดูง่ายดีเอาคูณ10นะ คูณ10มิเตอร์เข็มเรานี่แหละ แล้วทีนี้ก็วัดตรงขา C เทียบกับกาวนะครับ มันจะเป็นขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะถ้ามันขึ้นสองข้างก็มีโอกาสที่จะเสียจะช็อตสูงมากนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้การวัดก็จะพลิกด้านนะครับ หรือว่าเราจะวัด แบบไม่พลิกด้านก็ได้นะครับนะ โดยการจับกาวไปเส้น กาวก็นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ตรงแจ็คนี่ก็ได้นะเอาหรือว่าจะเป็นขา E ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ได้ CE นะครับถ้าเอาสีแดงจับตรงขา C แล้วก็สีดำอยู่ตรงขา E มันก็จะเป็นขึ้นข้างอยู่นะไว้มันช็อตแล้วเนี่ย มันขึ้นสูงไง โอห์มต่ำนะครับสลับสายนะครับทีนี้มันก็จะขึ้นแล้วลงนะ ถ้ามันขึ้นค้างเลยก็มันก็มีโอกาสเสีย โอ้ นะครับ นี่ขึ้นทั้งสองข้างนี่สลับสายมิเตอร์แล้ว ก็ทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ ทีนี้มันจะเสียที่ทรานซิสเตอร์ฮอหรือว่าตัวอื่นนั้นน่ะเราก็ยัง ไม่แน่ใจนะครับก็คงจะต้องถอดมันออกมานะครับเพื่อนๆถอดทรานซิสเตอร์ฮอออกมาแล้วมาวัดภายนอกนะครับ <laughs> มาดูกันนะครับเดี๋ยวผมถอดก่อน TT2206 จะเป็นอย่างไรนะครับนะ จะเป็นขึ้นข้าง แบบนี้นะมันจะขึ้นข้างสีแดงอยู่ตรงกลาง โอ้ยไม่ใช่ละมันช็อตแล้วเนี่ย สลับสายต้องไม่ขึ้นโอ้นี่เสียเลยนะครับ แบบนี้นะเสียเลยนะ แล้วก็การเสียของไอ้ทรานซิสเตอร์ฮอเนี่ย เสียด้วยตนเองก็ได้เสียเพราะไฟเกินก็มี หรือว่าตัวไฟแบ็กเนี่ย เขาเสีย ก็ส่งผลให้ทรานซิสเตอร์ฮอเสีย นะครับก็เป็นแบบนั้นได้ด้วยนะ นี่ก็คือการไฟไม่เข้านะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปิดลองไฟนะครับ เราก็เอาหลอดไฟมาลอง มาต่อแทนทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ เราก็จะต่อขา C กับขา E ของทรานซิสเตอร์ฮอด้วยหลอดไฟนะฮะ แล้วเราก็จะ เปิดไฟเข้าเครื่องหากภาคจ่ายไฟทำงานได้ หลอดไฟเราก็จะติดนั่นเองเอาหลอดไฟมาต่อนะครับ นี่นะครับ ขา C กับขา E ของทรานซิสเตอร์ฮอ โดยที่ยังไม่ใส่ทรานซิสเตอร์ฮอนะเราก็จะมาดูว่าหลอดไฟนี่เขาติดหรือเปล่า ถ้าหลอดไฟติด ก็แสดงว่าภาคจ่ายไฟเขาทำงานได้แบบนั้นนะครับสวิตช์เปิดไว้อยู่แล้วนะครับนะเวลานี้ ดูภาคจ่ายไฟนะครับเสียบปลั๊กนะครับ ไหนล่ะ นั่นไงไฟติดนะครับแสดงว่าภาคจ่ายไฟทำงานได้นะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราก็วัดไฟนะไฟมันออกมาเท่าไหร่นะครับนะ มันได้เท่าไหร่ไฟมันนะ ก็ตั้งมิเตอร์ที่200โวลต์นะครับเป็นมิเตอร์ตัวเลขนะทีนี้เพื่อที่จะวัดไฟ ให้ได้ความละเอียดที่ชัดเจนนะครับนะ ก็จะได้ประมาณ120โวลต์นะครับ ก็จับกาวไปเส้นกาวอยู่นี่ นี่แหละกาว แล้วทีนี้ ก็จิ้มเข้าไป อันอยู่แน่นๆให้เนี่ย อ้าวได้ไหม120นะ116ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ ขาดเคลื่อนเล็กน้อย ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับทีนี้เราก็เอาทรานซิสเตอร์ฮอใส่ได้ หากเครื่องทำงานไปได้ ก็ดีไปแต่เครื่องทำงานไปไม่ได้หากไฟแบกช็อต ทรานซิสเตอร์ฮอที่เราใส่เข้าไปมันก็เสีย มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันไม่ทำงานแล้วมันไม่พอนะครับ แทนที่ทรานซิสเตอร์ฮอที่ใส่เข้าไปนี่มันจะเสียด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรวดเร็วในการวัดไฟต่างๆนะครับ เนี่ย เน้นย้ำนะครับหากใส่ทรานซิสเตอร์ฮอเข้าไปแล้วเครื่องทำงานไปไม่ได้ทรานซิสเตอร์ฮอนี้มันจะพังอีกนะ <laughs> มีความเสี่ยงอยู่เด้ แม่นเฮ็ดเล่นเด้ซ่อมซุ่มจังสิ ใส่ทรานซิสเตอร์ฮอเข้าไปลองเครื่องนะครับ อ๋อไม่ได้นะครับมีเสียงดังจี๊ด ไฟแบกเสียแล้วนะครับ ไฟแบกนี้เสียนะครับ มันเป็นอะไรที่ ยอดแย่มาก ถ้าหากเสียบปลั๊กนานหน่อยถ้ามีเสียงดังจี๊ดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ฮอนี่พังไปด้วยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยไฟแบกพังแล้วนะครับนะจี๊ดแบบนี้นะฮะ ไฟแบกช็อต ไฟแบกเสียทำให้ทรานซิสเตอร์ฮอช็อตนั่นเอง นี่ร้อนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆในกรณีที่ไฟแบกเสียนะครับ ตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับร้านอะไรก็น่าจะหายากแล้วนะครับ ถ้าของหมดสต็อกเขาก็คงจะไม่สั่งมาไว้นะแถวแถวบ้านผมนะครับ ทีนี้ก็มีเว็บไซต์ออนไลน์อะไรต่างๆก็เยอะแยะนะครับตอนนี้ BSC 0218N นะครับ มีเยอะแยะนะครับแต่ว่าลูกค้าจะรีบร้อนเร่งด่วนหรือไม่ นะครับ หากลูกค้าเร่งด่วนก็คงจะสั่งของไม่ทันบางทีลูกค้าติดหนังอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะย้ายร้านเรา ไปซ่อมที่อื่นก็มีนะครับก็เป็นแบบนั้นได้ด้วยนะฮะทีนี้ก็คงจะต้องได้คุยกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งไงครับว่ามันจะต้องมีการสั่งอะไรนะไอเนี่ยนะครับก็เป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมก็คงนะครับถ้าเกิดว่ามีตอนต่อไปในกรณีที่เอา ไฟแบกมาใส่เนี่ยก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้นะฮะ ทรานซิสเตอร์ฮอเสียนะครับลองให้เพื่อนดูแล้วแล้วก็มีเสียงจี๊ดนะครับ สรุปว่างานนี้ต้องรอตัวนี้ก่อนนะครับรอตกลงลูกค้านั่นแหละนะครับค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น และก็การรอนะครับนะแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็คงพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับครับครับโอ้ยมีเอโคพร้อมครับวะ